อยู่กันเลยก็
นาคำ
นาคำอยู่กันเลยนะครับไอ้อยู่แล้วสิมาอีกอยู่เออ ซื้อกินละตอนเข้าไปแล้วมารอบหน้าสิมาโลดสิซื้อน้ำดอกกลับก่อนดูอีเบิ่งอันนี้ก่อน เออน้ำมันฮอนอยู่ยี่สิบโล ไป ไปเฮา ลุยตัวบัดนี่ ไอ้สิพาเจ้าจวดอีกแล้ว เรียบหมองแคมปิ้งเขา ไป อัศวิน แล่นเล่นพิษอีกแล้วหามึงเอ้ย ลืม <laughs> ลืมข้าวอีกแล้วโอ้ยหาตำมันนี่ <laughs> เดี๋ยวสิแวะถ่ายรูปก่อน เออทันบ่เนาะเพิ่นนั่น ไป มาหนึ่งสอง นี่ เรียบร้อยดี นี่ ไปต่อบานนี้ ตอนนี้เฮาสิกลับแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวมันจะบ่ทันเวลานะครับเวลามันหน่อยเวลามันจำกัด เดี๋ยวรอบหน้าเฮาพามาเที่ยวใหม่เดี๋ยวสิไปเบิดทุกถ้ำเลย เออ ไปเบิดทุกถ้ำเลย พื้นที่มันก็ถือว่างามมาเด้เนี่ยภูเขานี่เห็นบ่ ป๊าด สะออนเด้พุ่นนะ พุ่นนะ เอาไทเฮือนมา นำดิ ตอนนี้เฮาต้องจวดดิ เฮาต้องจวดเพราะว่า มาขี่คอยโอ้ยรถบรรทุกแล่น ขี่ฝุ่นไงกุ๊บ เมียงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เมียโคตรจวดเลยว่ารถบรรทุกเมียมึง บ่มีโตนเลยว่ะมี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 ปาดโหดคัก เอ้ยสปป.ลาวคือคักแท้สายบรรทุกสปป.ลาวเนี่ย โตนเป็นโตนโดดเป็นโดด ทางเฮากะ โซกแตกคักๆมื้อนี้ เออ โซกแตกคักๆว่าเส้นทางนี้โคตรงามวะ อยากถ่ายรูปอยู่วะ เส้นทางนี้จกออกมาแม่โทรศัพท์วะ การเฮาสิถ่ายรูปนี่เฮาต้องจวดเด้ หนึ่งสอง เฮาต้องจวดเด้ โอ้คือเขียบใช่วะ มามา หนึ่งสอง รถบรรทุกตามมาอีกแล้ว รถบรรทุกตามมาแล้วไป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  ตอนนี้เฮากำลังหนีรถบรรทุก เบิ่งวิวโลดเว้ย ข้อยอยากให้มาเห็นนำเด้ คนน่ะ งามบักคักวะ โคตรเผลอ โคตรเผลอ เบิ่งเบ้ย ถ้าผู้ใดเป็นพลขับนะ พลขับต้องมีทักษะในการขับรถนะครับ ต้องโตนนะ เออวิวนี่ก็งามอยู่บ่ได้จอดวะ เวลาตกหลุมเนี่ยต้องคุมรถให้อยู่นะครับ เพราะว่า มันสุดเกิน เฮ้ย รถคันหานี่บิดจำคันเร่งบ่ได้เนาะ บิดจำคันเร่งวูบเสยเนาะโอ้ขี่กระตือคัก อาการนี้แบบ โรคประจำตัวเลยล่ะมันเป็นเซ็นเซอร์ คันเร่งอะ วิวคนครับบางคนนะ จัด แต่ว่า ขี่รถกันอย่าเบิ่งแต่วิวเด้ เบิ่งทางนำเด้อเออ สู้เอาไปอีก มาพี่ มาฐาน เอิ้น บาด เบิ่งหินลูกนี่ อู้ย สุดเกิน โอ้ แม่ บ่มีสโลครับ รถพ่วง ประเทศลาว บ่มีสโล จังหวะนี้จังหวะนี้ เส้นทางเส้นนี้มี มี มี เส้นทางเส้นนี้ ต้นเป็นต้น โอ้ ย่านโซกเอื้อยนี่แตกเลยเนาะ <laughs> ไป มาฮอดนี้เฮาต้องจอดครับจอดสร้างคอนเทนต์นะ คัก วิวนะ ขี่บักเฮียง โซเฟอร์ประเทศลาว โอ้ โอ้โอ้ สมคำล่ำลือ โซกแตกคักๆมานี่ เมีย พ่อหลุมนี่ พ่อหลุมบ่มีเบรกเนาะ มันก็สิโหดโพด ห่านี่ ไปแล้วครับตอนนี้ จวดต่อจวดต่อ เมียงตามกับบ่ทันเนาะเหยียบเป็นเหยียบห่านี่ ไปแล้วแม่โคตรจวดละ ไปแล้วไปกันต่อขากลับเฮากับยี่สิบกิโลเหมือนเดิมนะครับโดยประมาณเด้อโดยประมาณ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวไทยครับมาหลาย มีแต่พี่น้องคนไทยมานำกันมาเที่ยว ไปก่อนแซมก่อนบักฮานี่มันจวดโพดวะ เบิ่งขี้ฝุ่น <laughs> เต็มหลังคาอันหลังนี่ก็ได้ มันก็จะโพดโพด โอ้ สมเขารีวิวอีหลี โอ้ ห้อยห้อยมันยังยีคันนี่ ตันทางแท้ละ สิเอาจังได ห้อย ไปท่าแขกเฮา จวดก่อนจวดก่อน นี่ท่าแขก เออ มานี่ปึ๊บ จอดไฟแดงครับ บัดที่นี่ แม่นแยกได้วะนี่บ่ เฮาสิมาแยกนี่ครับ นี่ละมาลงอยู่แยกนี่ละหามันนี่ ขี่เจิดขึ้นไปพุ่นเสยเนาะว่าอยู่ว่ะ <laughs> เอา มันคือเป็นอันนี้ บัดที่นี่แม่นหม่องนี้บ่ ฮะ แม่น
แม่นติ
แม่นบ่นี่ละ
เออ
ฮะ
แม่น พอเราขึ้นมาเราก็เห็นนั่น
เออ เอาหลงทางครับตอนนี้หลงทาง จะเมื่อถือบ่บ่มื้อนี้ แต่ว่าคัน ไปฮอด ริมโขงได้จังไดก็เมื่อได้อะเนาะ หาทางไปริมโขงให้มันได้อะ คันไปริมโขงได้เนี่ย บ่มีปัญหาบ่มีหลง เติมแสนเท่าใดก็แสนกีบ
แสนเดียว
เติมแสนมันสิได้เออจักจักบาทวะ เดี๋ยวสิไปกลับคูณไปเบิ่งอยู่ มันเหยาให้เติมหลายบ่นี่ น้ำมันซาเบิ่งที่แรกก็น้อยๆหนึ่งเด้ เอาเลี้ยวซ้ายบ่ได้วะ
ซ้ำร้อยหนึ่งบ้านเฮาเนี่ย
เออ
พอดีเก็บค่ะ
แม่นเส้นนี้บ่ ฮะ เอามาทางนั้นบ่แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
แม่น
เออผมมาทางพีนะครับ แต่เฮาก็ มุดไป ขี่ลัดไปโลด เพิ่นน่ะแต่เขาเจ้าก็ยังขี่ไปเฮ็ดเนาะ มาทางนี้บ่คือม่วนแท้เนาะหั่นนี่เนาะ หม้องซื้อตัวเออเฮามาที่แรกแม่นบ่นี่ นี่เขากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ อู้หมุนเบิดล่ะ พ้นฝั่งไทยอยู่พุ่นนั่นดิ ท่าเรือมันอยู่ไสวะ ฮะ
นี่หรือเปล่า อันนี้พญานาค
ท่าเรือมันต้องอยู่ทางพุ่นบ่แม่นติ
เออ
ทางพุ่นไหม
แม่น เออเฮาก็ไปขี่เบิ่งพระธาตุอันนั้นก่อนล่ะ แล้วจะกลับไปเฮา
มันให้กลับจักโมง
อะ
มันให้กลับฮอดจักโมง
มันว่าห้าโมงก็ได้แต่ว่าเมื่อมันรอบสุดท้ายหกโมง
เดี๋ยวสิพาเลาะไปริมโขงนี่มาเห็นบ่ มาฮอดนี่มัน เราบ่ต้องย้านหลงนะครับ ฮอดริมโขงอะ
เอามันทางตัด
เออกระทางตัด เดี๋ยวมันต้องกลับไปพุ่นเนาะ เอาละเด้อ เขาสู้กับผู้ประสบภัยแล้วพี่น้อง หาทางกลับบ่พ้อ โอ้รถคือหลายแต่ว่า
ตายตาย